ทิศทางไทยสินค้าชุมชนเพื่อสังคมแบ่งปัน
ขอฝากสินค้าถั่วลายเสือคั่วจากทิศทางไทยค่ะ กรอบหวานมัน น้ำหนัก 500 กรัม ราคา 179 บาท สอบถามได้ที่โทร 021141177 หรือว่า Line ID ค่ะ @shopsi.store ได้เลยค่ะ
ค่ะท่านผู้ชมคะเจาะข่าวเด้งในวันนี้ค่ะเราจะไปตามติดกันกับความเคลื่อนไหวนะคะของคณะก้าวหน้ากับการเลือกตั้งสมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลและก็นายกองค์การบริหารส่วนตำบลหรือว่าอบต.ที่กำลังจะมีการเลือกตั้งกันเกิดขึ้นนะคะในวันอาทิตย์ที่ 28 พฤศจิกายนนี้ซึ่งการเลือกตั้งครั้งนี้ค่ะก็ถือว่าเป็นการเลือกตั้งนะคะที่ว่างเว้นกันมานานเกือบจะ10 ปีก็ว่าได้นะคะโดยในการเลือกตั้งก็จะเป็นการเลือกนายกอบต.นะคะจำนวน 5,300 คนและก็สมาชิกสภาอบต.จำนวน 56,641 คนด้วยกันโดยที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนี้ก็จะถือว่ามีความสำคัญเลยทีเดียวค่ะต่อท้องถิ่นเป็นอย่างมากและก็ยังถือว่าเป็นองค์กรนะคะที่มีความใกล้ชิดกับประชาชนมากที่สุดเพราะจัดได้ว่าเป็นองค์กรที่กระจายไปอยู่อย่างทั่วประเทศกับการจัดทำบริการสาธารณะให้กับประชาชนในระดับหมู่บ้านและก็ท้องถิ่นในขณะเดียวกันนะคะก็ยังมีการมองแล้วค่ะว่าอบต.นั้นนะคะถือว่าเป็นฐานคะแนนที่สำคัญหนึ่งเลยทีเดียวของนักการเมืองระดับชาติค่ะค่ะท่านผู้ชมคะและยิ่งช่วงนี้นะคะก็มีกระแสของการเลือกตั้งทั่วไปเนี่ยออกมาเป็นระยะระยะซะด้วยมันก็เลยทำให้เวทีในการเลือกตั้งอบต.ครั้งนี้เนี่ยดูจะมีความสำคัญแล้วก็เป็นประเด็นที่ถูกจับตามไม่น้อยเลยทีเดียวค่ะโดยเฉพาะกับที่หนนี้ทางคณะก้าวหน้านั้นได้ส่งผู้สมัครนะคะลงสมัครแข่งขันด้วยถึง210 ทีมด้วยกันในทุกภูมิภาคทั่วประเทศนะคะหลังจากที่ทางคณะก้าวหน้าเองนั้นต้องผิดหวังมาแล้วจากการเลือกตั้งอบจ.เมื่อช่วงปลายปี 2563 ซึ่งครั้งนั้นค่ะทางคณะก้าวหน้าเองก็ได้รับการเลือกตั้งแค่เพียงสมาชิกสภาอบจ.ไม่กี่คนเท่านั้นค่ะนอกนั้นเนี่ยก็สอบตกทั้งหมดเลยทีเดียวและนี่เองนะคะท่านผู้ชมคะก็เลยทำให้นายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจประธานคณะก้าวหน้าเนี่ยหมายมั่นปั้นมือเลยทีเดียวกับผลการเลือกตั้งในครั้งนี้เป็นอย่างมากก็เพื่อให้ความคิดในการเปลี่ยนแปลงประเทศที่เขาได้ตั้งเป้าหมายเอาไว้เพื่อที่จะลงลึกแล้วก็ลงหลักปักฐานในระดับรากหญ้าซึ่งถือว่าเป็นรากฐานของประเทศตามแนวคิดของนายธนาธรเนี่ยให้ได้ตามเป้านั่นเองค่ะค่ะท่านผู้ชมคะและยิ่งไปกว่านั้นนะคะถ้าหากว่าเราตามไปดูนะคะในเพจ Facebook ของทางคณะก้าวหน้าค่ะเราก็จะพบนะคะความเคลื่อนไหวในการโปรโมทการเลือกตั้งที่จะมีขึ้นในวันที่ 28 พฤศจิกายนนี้อยู่ในหลายโพสต์นะคะของทางคณะก้าวหน้าค่ะอย่างเช่นยุติรัฐราชการรวมศูนย์คืนอำนาจสู่ท้องถิ่นคือสิ่งที่เราต้องช่วยกันผลักดัน 28 พฤศจิกายนนี้ถึงเวลาเลือกตั้งระดับท้องถิ่นที่ใกล้ชิดกับพ่อแม่พี่น้องประชาชนมากที่สุดอยู่ในชีวิตประจำวันของพี่น้องประชาชนมากที่สุดอย่างองค์การบริหารส่วนตำบลหรือว่าอบต.
คณะก้าวหน้าจะเปลี่ยนท้องถิ่นบ้านเราเปลี่ยนประเทศไทยค่ะท่านผู้ชมคะและจากการหาเสียงที่ผ่านมานี่เองค่ะเราก็จะพบนะคะว่าทั้งนายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจนายปิยบุตรแสงกนกกุลและก็ช่อพรรณิกาวานิชนั้นต่างก็แยกย้ายกันลงพื้นที่หาเสียงกันแบบคึกคักเลยทีเดียวนะคะแต่ดูเหมือนว่าในการหาเสียงของนายธนาธรหนนี้เนี่ยจะมีการใช้วิธีนะคะการหาเสียงแบบไม่กระโตกกระตากแล้วก็เก็บเงียบเป็นอย่างมากเลยทีเดียวค่ะทางนี้ก็เพื่อไม่ให้เกิดการโจมตีแล้วก็มีผลกระทบนะคะกับผลของคะแนนเสียงในการเลือกตั้งเหมือนกับที่ผ่านมาในช่วงของการเลือกตั้งอบจ.ที่คะแนนเสียงนะคะของนายธนาธรนั้นได้รับผลกระทบไม่น้อยเลยทีเดียวนะคะจากการโจมตีในประเด็นเรื่องที่โจมตีสถาบันพระมหากษัตริย์เพราะฉะนั้นนะคะการเลือกตั้งและการหาเสียงหนนี้นะคะของนายธนาธรจึงเก็บเงียบและไม่กระโตกกระตากอย่างที่สุดละค่ะค่ะท่านผู้ชมคะและยังไงก็ตามนะคะในการเลือกตั้งครั้งนี้ค่ะของทางคณะก้าวหน้านั้นก็ดูเหมือนว่าทางคณะก้าวหน้าเองจะหมายมั่นปั้นมือนะคะกับพื้นที่ภาคอีสานเนี่ยเป็นพิเศษโดยในการลงพื้นที่นะคะจังหวัดอุดรธานีของนายปิยบุตรแสงกนกกุลปรากฏว่านายปิยบุตรค่ะได้ไปพูดเอาไว้นะคะว่าสำหรับพื้นที่จังหวัดอุดรธานีนั้นถือว่าเป็นฐานที่มั่นที่สำคัญของทางคณะก้าวหน้าในพื้นที่ภาคอีสานค่ะและก็เชื่อว่าจะมีคะแนนความนิยมเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเรื่อยๆในการเลือกตั้งระดับอบต.ที่จะมีขึ้นในวันที่ 28 พฤศจิกายนนี้และมันก็จะเป็นโอกาสอีกครั้งหนึ่งที่จะได้พิสูจน์ค่ะว่าพี่น้องชาวจังหวัดอุดรธานีนั้นสนับสนุนคณะก้าวหน้า ซึ่งอุดรธานีเองก็ถือว่าเป็นจังหวัดของคนที่รักประชาธิปไตยมีการต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยเมื่อไหร่ บรรดาพี่น้องชาวจังหวัดอุดรธานีก็จะออกมายืนอยู่แถวหน้าทุกครั้งเพราะฉะนั้นการเลือกตั้งอบต.ที่จะถึงนี้เชื่อเลยนะคะสำหรับตัวของนายปิยบุตรว่าชาวจังหวัดอุดรนั้นจะได้ออกมาแสดงพลังอีกครั้งหนึ่งและก็มั่นใจด้วยว่าคณะก้าวหน้านั้นจะสามารถได้รับชัยชนะในพื้นที่ของจังหวัดอุดรธานีค่ะ ในขณะที่นะคะทางด้านของนายชำนาญจันเรืองแกนนำของคณะก้าวหน้านะคะก็ตั้งเป้าหมายเอาไว้แล้วค่ะท่านผู้ชมว่าทางคณะก้าวหน้านั้นจะได้รับชัยชนะอย่างน้อยเนี่ยขั้นต่ำในการเลือกตั้งอบต.หนนี้ 30 คนด้วยกัน ในขณะที่ทางด้านของนายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจนะคะประธานคณะก้าวหน้าเนี่ยก็มาแสดงความมั่นอกมั่นใจเลยทีเดียวค่ะว่าคณะก้าวหน้านั้นจะสามารถปักธงลงในท้องถิ่นได้แบบเต็มพื้นที่ทั้งประเทศ ซึ่งทั้งหมดนี้นะคะท่านผู้ชมคะนายธนาธรและคณะก้าวหน้าเองก็ดูเหมือนว่าเขากำลังตั้งเป้าหมายเอาไว้แล้วล่ะค่ะว่าพวกเขานั้นมีแผนการที่จะเดินต่อจากนี้ไปอย่างไรซึ่งก็คงจะไม่ผิดแปลกแตกต่างไปจากความเคลื่อนไหวที่ผ่านมาของทางคณะก้าวหน้านั่นก็คือเป้าใหญ่ของเขาที่ต้องการจะเปลี่ยนแปลงประเทศไทยนั่นเองค่ะ
สำหรับท่านไหนที่มีปัญหาในการสมัครสมาชิกผ่าน YouTube แต่อยากช่วยสนับสนุนพวกเรา เราก็มีแพ็กเกจสนับสนุนทิศทางไทย ที่ท่านจะได้รับพรีเมียมเซ็ตทิศทางไทยหัวใจรักชาติมาให้ท่านสนับสนุนกันได้ง่ายๆ ติดต่อได้ที่ line @shopsi.store ตามที่ขึ้นอยู่นี้ได้เลยนะครับ